เจี๊ยบ พิจิตตรา แจกความสดใสอวดลุคแซ่บในชุดว่ายน้ำ เผยผิวออร่าพุ่งกระแทกตา ล่าสุดสาวเจี๊ยบดาราสาวชื่อดังภรรยาคนสวยนักร้องหนุ่มบอยพีซเมกเกอร์ ส่งภาพเซ็กซี่ลงอินสตาแกรมหลังสวมชุดว่ายน้ำวันพีซเผยผิวออร่าเข้าฉากใกล้ชิดพระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทรจากละครเรื่องวิมานสีทอง ก่อนทำสามีบอยโผล่เข้ามาคอมเมนต์ช็อตฟีลแรง แขนเป็นอะไรอีก อยู่บ้านก็เห็นทาเองได้ ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์อย่างล้นหลามเลยทีเดียว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ